อุทยานแห่งชาติกาลาปากอสและหมู่เกาะกาลาปากอส ประเทศเอกวาดอร์ ขึ้นทะเบียนจากองค์การยูเนสโกให้เป็นมรดกโลกทางธรรมชาติในปี ค.ศ. 1978 ตามหลักเกณฑ์ที่ 7 ที่ 8 ที่ 9 และที่ 10 เนื่องจากท้องทะเลของหมู่เกาะกาลาปากอสเป็นพื้นที่ซึ่งมีความหลากหลายทางชีวภาพมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก มีเกาะต่างๆ ซึ่งเกิดจากภูเขาไฟและบางลูกยังปะทุอยู่ เป็นถิ่นกำเนิดและวิวัฒนาการของสัตว์บก สัตว์น้ำ และพืชถิ่นเดียวของกาลาปากอสหลายชนิด เป็นแหล่งอาศัยของสัตว์หายาก ได้แก่นกเพนกวินกาลาปากอส สิงโตทะเล กิ้งก่าบก นกอัลบาทรอส นกบูบี้ตีนฟ้า นกบูบี้ตีนแดง นกโจรสลัด และนกฟลามิงโกกาลาปากอสเป็นต้น